Five, four, three, two, one.
โรงเรียนลืออำนาจวิทยาคม ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะ ข้อมูลทั่วไปโรงเรียนลืออำนาจวิทยาคม ข้อมูลบุคลากรโรงเรียนลืออำนาจวิทยาคม ฝ่ายบริหาร สอง คน ฝ่ายครูผู้สอน สามสิบห้า คน ครูอัตราจ้าง สาม คน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน ลูกจ้างชั่วคราว สาม คน ครูธุรการ หนึ่ง คน รวมทั้งสิ้น สี่สิบห้า คน ข้อมูลนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น สามร้อยหนึ่ง คน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สองร้อยแปดสิบเจ็ด คน รวมทั้งสิ้น ห้าร้อยแปดสิบแปด คน โครงสร้างฝ่ายบริหาร นายพิสารจันทบ ผู้อำนวยการ นายพิมลธรรมราช รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป นางวันนีโคตวัน รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นางสมหมายเดชผล รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล และนายปัตตาเพ็ญจันทร์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน งานด้านสุขภาพอนามัย จำแนกได้สี่ด้านใหญ่ ดังนี้ หนึ่ง งานด้านพละศึกษากีฬา และการออกกำลังกาย กิจกรรมที่ทางโรงเรียนดำเนินการ ยกตัวอย่างย่อยๆได้ดังนี้คือ หนึ่ง กิจกรรมทดสอบสมรรถภาพนักเรียน สอง กิจกรรมกีฬาสีภายในโรงเรียน สาม กิจกรรมอย.น้อย สี่ การทำประกันชีวิตกลุ่มของนักเรียน ห้า โครงการพัฒนาสุขภาพอนามัยในโรงเรียน หก โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เจ็ด กิจกรรม To be number one และ แปด การนำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันกีฬาในระดับเขตและภาค สอง ด้านสุขภาพอนามัย งานด้านความสะอาดในทุกจุดของโรงเรียน บรรยากาศร่มรื่น สะอาด น่าอยู่ น่าเรียนรู้ เอื้อต่อการเรียนรู้ ในทุกๆจุดภายในสถานศึกษา เพราะโรงเรียนลืออำนาจวิทยาคม ได้จัดทัศนียภาพที่เหมาะสมแก่การเรียนรู้แก่ผู้เรียนในทุกจุด กิจกรรม ห้า ส เพื่อสร้างจิตสาธารณะและความรับผิดชอบต่อสังคม สาม งานด้านสาธารณสุขในโรงเรียน ห้องน้ำสะอาด โรงเรียนสะอาด ปราศจากขยะและพาหนะนำเชื้อโรค ทั้งนี้เกิดจากความร่วมมือของผู้เรียนภายในสถานศึกษา และบุคลากรทุกกลุ่มฝ่าย ร่วมกันบริหารจัดการกิจกรรม ห้า ส ด้วยดีเสมอมา สี่ งานด้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นระบบงานโรงเรียนลืออำนาจที่เน้นกระบวนการ วิธีการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีขั้นตอน พร้อมด้วยเครื่องมือการทำงานที่ชัดเจน งานด้านแหล่งเรียนรู้ จำแนกได้สองด้านดังนี้ หนึ่ง การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา โรงเรียนลืออำนาจวิทยาคม มีกระบวนการจัดป้ายนิเทศให้ความรู้แก่นักเรียนในทุกพื้นที่ของโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นอาคาร ทุกหลัง หรือในสวนหย่อมสวนสาธารณะ และที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ ในสถานที่นั้นจะมีแหล่งเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน สอง การพัฒนาห้องสมุด ห้องสมุดโรงเรียนลืออำนาจวิทยาคม จัดบรรยากาศให้สอดคล้องกับห้องสมุด สาม ดี เอื้อต่อการเรียนรู้ในทุกที่ทุกเวลา งานด้านกลุ่มสาระการเรียนรู้ ประการแรก การปรับเปลี่ยนการจัดการเรียนการสอนภายในกลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียนลืออำนาจวิทยาคม สนับสนุนให้บุคลากรทุกท่าน ทุกกลุ่มสาระ ใช้เทคโนโลยีในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยผ่านระบบ ดี แอล ไอ ที การปรับปรุงและพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ภายในสถานศึกษา โรงเรียนลืออำนาจวิทยาคม สนับสนุนบุคลากรทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อปรับปรุงพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้โครงงาน เพื่อเพิ่มทักษะในการคิดวิเคราะห์แก่ผู้เรียน การสอดแทรกทักษะชีวิตแก่ผู้เรียนภายในสถานศึกษา เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างปกติสุข กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โรงเรียนลืออำนาจวิทยาคม ได้จัดกิจกรรมนี้ โดยสอดคล้องกับพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ให้มีการนำองค์สี่แห่งการศึกษาคือ พุทธิศึกษา จริยศึกษา หัตถศึกษา และพลศึกษา รวมทั้งหัวใจนักปราชญ์คือ สุ จิ ปุ ลิ เข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้ในแหล่งเรียนรู้อื่นๆ บุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนลืออำนาจวิทยาคม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายในทุกด้าน ซึ่งสอดคล้องกับเทคโนโลยีและวิถีชีวิตปัจจุบันของผู้เรียน สนับสนุนการเรียนรู้โดยใช้แหล่งเรียนรู้ภายในห้องสมุด สาม ดี โรงเรียนลืออำนาจวิทยาคม ห้องสมุด สาม ดี โรงเรียนลืออำนาจวิทยาคม เหมาะสมแก่การเรียนรู้ เนื่องด้วยมีหนังสือที่ดี และส่งเสริมบรรยากาศ มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด และครูบรรณารักษ์ที่คอยดูแลห้องสมุด มีความรู้ความเข้าใจในงานห้องสมุดและแนะนำหนังสือแก่ผู้เรียนได้เป็นอย่างดี ด้วยความขอบคุณจากใจบุคลากรและผู้เรียนโรงเรียนลืออำนาจวิทยาคม สวัสดีค่ะ